แตนแตนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ประภาก็ได้รับหน้าที่ ให้มาตามหาดอกไม้ห้าช่อนะคะ ที่สวยๆย้ำว่าสวยๆนะคะ ที่จะไปมอบให้กับคุณครูโรงเรียนเกรดลิ้นพิทยาวันนี้นะคะ ไปแสดงความยินดี เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านดอกไม้ในโคราชร้านไหนสวยไปดูกันค่ะ
มีรูปถ่ายจัดไว้อยู่
ไหนคะ
ที่เหลือจากภาพที่ไฟไห้ม้ <laughs> ปีนั้นยังเหลืออยู่อันหนึ่งนี่
ได้แล ว
แม่มึง
ใช้เวลาจัดครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
งานชอบไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมงให้ดูช่อที่จัดไว้นะ
อ๋อ
นี่นี่นี่ก็ใช่นี่ของที่นี่ของโรงพยาบาลนนแดงเนี่ย
ค่ะ
คือกัน นี่เราเอง
อ๋อ ป้าทำเขาสร้างแล้วเขาแต่ก่อนอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ค่ะหนูติดกระปุงเฮียงแล้วจ้ะ
อ๋อ
ร้านติดกระปุงเฮียงเลย ร้านใหญ่อยู่กับพี่จอร์จพี่สาวเขา เขาเลยทำขายอื่นเขาไม่ร้อนแล้วกว่าจะลาดเนี่ยก็เป็นปีแล้วนี่
อ๋อ อืม
รายได้เยอะเลยนี่ค่ะแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ไหนคะ
เป็นพวกนี่นี่นี่เขายาวจะเป็นแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นดอกไม้สีแดงแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะ เป็นดอกอะไรก็ได้ที่กุหลาบก็มีหลายสีค่ะ
อ๋อโอเค สีแดงนี่แหละค่ะสวย
ได้
โอเค
มีกระปุงมีกระปุก
จัดให้หนูเลยตอนนี้เลย แล้วก็รอครึ่งชั่วโมงเนาะ
ได้
หนูไปซื้อกาแฟรอ
จ้ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ดอกไม้มาแล้ว สวยมากเลย จัดเสร็จแล้วห้าช่อทั้งหมด จากร้านป้ามนนะคะ สวยมากๆเลยที่โคราชเพิ่งรู้ว่าราคาช่อดอกไม้ ถูกอะถูกและสวยขนาดนี้สองร้อยห้าสิบไม่น่าเชื่อว่า สองร้อยห้าสิบก็สามารถซื้อความรู้สึกของผู้หญิงได้เยอะเหมือนกันเนาะพูดถึงอะ เนาะสองร้อยห้าสิบแลกกับความรู้สึกหนึ่งครั้ง ไม่น่าได้ <laughs> สองร้อยห้าสิบโอ้ยชอบชอบนี่ก็ชอบ ดูดิดูดิสวยสวย นะร้านป้ามนนะคะ ร้านดอกไม้จะอยู่ที่ตลาดยะโมนะ ใครที่อยากจะมาอุดหนุนป้าป้ามนก็มาเลย แกทำสวยแล้วก็ถูกอีกด้วยนะ ใครที่อยากจะ ซื้อก็มาเลยนะคะ อยู่ที่โคราชของเรา